ถ้าให้ดูเลขธูปอะ ทุกคนจะตกใจสีชมพูหมดแล้วค่ะพี่ ทุกคนหนึ่งจะให้ดู อุ้ยใจเต้นตึ๊บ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 เลยอะ ลูกค้าหนึ่งจะให้ดูเลขธูปแล้วอะ ให้ดูเลย หนูบอกก่อนหนูขนลุกอะพี่ พี่หนูขนลุกอะหนูให้ดูนะ วิเนี่ย ขนลุกมาก ขนลุกมาก พี่ดู ลูกค้าใครอยู่ในกลุ่มวีดูเลขธูปแล้วอะเห็นเลขธูปแล้วอะกรีดขึ้นมาเลย อะเลขธูปอันเนี้ยกรีดไหม กรีดไหม ตัวกลางตรงตรงเลขตรงกลางหนูไม่รู้ว่าทุกคนมองเป็นอะไรนะแต่หนูมองมันเป็นเลขแปด หนูมองว่ามันเป็นเลขแปด ใครเห็นเป็นเลขอะไรลูกค้าจ๋าพิมพ์เลขขึ้นมา ใครเห็นว่าเป็นเลขอะไรพิมพ์เลขขึ้นมา แต่ถ้าใครอยู่ในกลุ่มเห็นเลขเนี้ยกรี๊ดแล้วค่ะ ใครอยู่ในกลุ่มเห็นเลขเนี้ยกรี๊ดแล้ว จริงๆหนูพูดเลยใครอยู่ในกลุ่มแล้วอะเห็นเลขนี้อะกรี๊ดแน่นอน น่ะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนูหน่อยค่ะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนูหน่อย ขนลุกไหม พอเห็นแล้วขนลุกไหม ใครอยู่ในกลุ่มบ้าง ใครอยู่ในกลุ่มบ้าง ลูกค้าค่ะใคร ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด ใคร ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด ใคร ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด เออจะบ้าไหมอะ สุดไหม เฮ้ยตกใจอะ ขอตกใจได้ไหม เฮ้ยตกใจมาก เฮ้ยตกใจมาก เดี๋ยวให้ดูอะไร เดี๋ยวให้ดูอะไร ในกลุ่มให้ตัวนี้ค่ะ ในกลุ่มให้รัฐบาลไทยตัวนี้แล้วจุดธูปได้ตัวนี้ขนลุกไหมล่ะแม่ ในกลุ่มให้ตัวนี้ค่ะ แล้วจุดธูปก็ให้ตัวนี้ หนูหนูไม่พูดอะไรแล้วค่ะ จบ จริงๆ หนูไม่พูดอะไรแล้วพี่ เนี่ยหนูให้ตัวเนี้ยในกลุ่มหนูให้ตัวเนี้ยจริงไหม แล้วจุดธูปก็ได้ตัวเนี้ย พี่ให้หนูพูดว่าอะไรอ่ะหนูไม่ขนลุกไม่ได้อ่ะ หนูไม่ขนลุกไม่ได้ใครจำงวดนี้ได้มั่ง ใครจำงวดศูนย์หกได้บ้างที่หนูฟันศูนย์หกอ่ะ จำได้ไหม ว่าวันนั้นว่างวดนั้นน่ะหนูให้ตัวนี้ในกลุ่มแล้ววันแล้วก็จุดธูปแล้วก็มาตัวเดียวกันเลย คือตัวเดียวกันในกลุ่ม ขนลุกอะ ขนลุกแม่ ให้ตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วก็จุดธูปได้ตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ตัวเดียวเลยค่ะ ตัวเดียวเลยจบ ไม่มีไม่มีเพิ่มเติม จบตัวเดียว หนูบอกนะเล่นหวยตามหนูอะไม่จนหรอกเล่นแค่เนี้ยพี่สามตัวพอ สามตัวหนึ่งหางสองตัวสามหางพอ พอ หนูอุตส่าห์จุดธูปให้ดูหน้าไลฟ์ก็ได้เลขเนี้ย เลขเดียวพอ เพราะหนูจุดมาเก้าวันเก้ารอบ ได้ได้ตัวนี้หนูก็ตามตัวนี้แล้วค่ะ ขอให้ลูกเพจที่ดูไลฟ์สดหนึ่งอยู่ตอนนี้ได้จับเงินแสนเงินล้านกันนะคะ ขอให้ลูกเพจที่ดูหนึ่งอยู่ตอนนี้ได้จับเงินแสนเงินล้านกันนะคะ เลขธูปห้าแปดหนึ่ง เลขธูปห้าแปดหนึ่งค่ะ เลขธูปห้าแปดหนึ่ง